ทุกใจจริง
อ่ะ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 สัมมานัก
ขา
อีหยังต่อ ไล่มน
กา
ยักษ์
ไว้
เฮ้ย
ตัวพี่
พี่ยายแล้วอะไรอีกต่อ
กักขาตัวพี่
จะได้ลงมน
วน กา
อืม เออเออเออ เออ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  เออ จมูกของ จมูกอะไร จมูก จมูก จมูกของข้า
นี่นี่นะ ไปดูมวยผูกของขาหลัก
อ๋อไม่เอาหรอกค่ะไม่เอาจมูกของข้าหรอกจมูกของใครล่ะลูก ไม่เป็นจุก พอเต็มแล้ว โอ้โอ้โอ้เออ เออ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  เออเอาแล้วอ่ะหนูรายงานตัวหน่อยหนูหนูชื่อ
หนึ่ งชื่อ
เด็กหญิง
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไร
พลอย
พลอยอะไรปุอะไร
ปีบูดีชาย
อ่า ลูกแม่
บ้าบ้าน่ะ
ลูกแม่อะไร ลูกแม่
ลูกแม่
แอนอระ
ดี
ดี ลูกพ่อ
พ่อแม่
ลูกพ่อบอย
ลูกพ่อเลย
สิริชัย
จีจีจีใจ
ใจ ใจเกินอะไร ใจเกินอะไร
พ่อแน่
ใจเกิน
พ่อแน่
ใจเกินร้อ
ใจเกินใจเกิ
ย
น
ใจเกินอะไรลูก
ใจเกินยา
ใจเกินร้อย
ว
พรุ่งนี้วันแม่แล้วค่ะ หนูจะได้หอมแม่ไหมเนี่ย แม่มาแม่ไม่ได้มาแม่อยู่ไหนไม่รู้แม่ทำงานอยู่แล้วจะได้โทรหากันเองนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะปากปาก
ได้
เอาถึงไหมอุ้ยไม่ทัน อู้ไปก่อนเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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 ให้ป้าส่งมาให้ใหม่ส่งมาให้หน่อยค่ะส่งปากกว้างๆมาให้อยู่ตอนนี้เราก็ไหว้กัน
เออเออ
แล้วไหว้ทีหลังนะ เดี๋ยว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 ยายยายจะเป็นคนดู ยายจะเป็นคนดูให้ มาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันนำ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 
เออนำนำนำนะนำนำนำนะหน้ามันเหมือนว่า
อืม
อ่ะ
พวกกูเก่ง
อย่าเก่งใส่กันนะมันไม่ดีรู้ไหม อ่ะ
ลูก
มามายังมายังไหนได้ยายดูให้ก่อน อุ้ยยังไม่อ้าปากเลยอ้าปากยังไม่มาเลยเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวได้ยายเป็นคน เดี๋ยวเดี๋ยวยายเป็นคนตัดสินให้คนกลาง กดกดกดฮึ ฮึฮึกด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 ฮึฮึฮึมายัง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพ่อพรุ่งนี้วันแม่วันไหนไหนก็วันแม่วันพ่อไม่วันไหนไหนเราก็รักรักพ่อรักแม่รักพี่รักแม่
ตัว
โอ้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ไปแล้วดาวดาวดาวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ มาแล้ว เร็วเร็วเร็ว เพชรดูอ่ะไป อ้า ห่วย ปาก อย่าเพิ่งดิโอ้ยอย่าไปกดออกนะอย่าไปกดออก
อ่า
โอ้